แบ่งลูกแบ่งเร็ว
ตัวที่3นะครับสำหรับค่ำคืนนี้มาแล้วครับ
หลังอาดิ
คลอดง่ายๆครับสำลีคลอดอีกแล้วครับ
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจ็บเลยเหรอ
ใช่ไหม
หนูเจ็บหนูเจ็บ
โอเคครับ กรรไกรมาเลยช่วย
ชิคชิคชิค
เรียบร้อยแล้วครับ
แม่ตามสมใจแม่ตัวสอง
ชิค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 
ตอนนี้คุณ
ดึงอย่างนั้นเลยเหรอ
สัตวแพทย์นุชลานะครับ
ทำการ
ตามการ
ค่ะ
คลอด ตัดครับดู ดำขาวอีกแล้วครับท่าน
ดำขาวแล้วค่ะ
มันกัดเองมันกัดเห็นไหมมันกัด
กัด
ขาดแล้ว
เก่งมากลูกเก่งมาก
เก่งเก่งเก่งทำดีเก่งมาก
เก่งมาก
เดี๋ยว
ครับ
เขาจะได้เรียนลูกเขาใกล้ๆ
คุณหมอแมวเซลฟี่หน่อยครับ
เนี้ยตัวเนี้ยโคตรยากมากเลยอ่ะ
ตัวที่3ผ่านไปนะคะ
จ้า โอเค
ไอ้หญิงดูสีสองตัวแล้ว
3นะครับไม่ใช่2นะลูก
สองตัวสีดำจุดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกแม่รับได้
3ตัวแล้วครับตัวนี้ผู้หรือเมียครับผู้หรือเมีย
ตัวนี้เดี๋ยวเขากำลังเลียอยู่
เลือดเลือด
สกอต
เอาอย่างนี้แหละ
สกอตน้องเม
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ตัวที่3นะครับ
ชอบชอบเบานี่มัน
ดาวนี่ไม่ได้ดาวนี่มันสีน้ำตาล
ไม่ใช่อะหนูเอาใหม่อ่ะน้องแบ็คไหม
ไม่
อร่อยอร่อยแม่อร่อย
ตัวเล็กลงเรื่อยไหม
บอกว่า บรีมไม่ออก